สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เมนูชวนแซ่บเลียนิ้วค่ะ นำอกไก่มาหั่นเป็นชิ้นตามชอบนะคะ นำมาชุบไข่และแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งนี้จะเป็นแป้งที่ติดบางๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่าแป้งจะหนานะคะ เมนูวันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะทานเปล่าๆแซ่บๆ หรือจะทานกับข้าวก็ได้เช่นกันนะคะ บอกเลยเป็นเมนูที่ ดังใน ประเทศเกาหลีมากๆนะคะ ปกติเขาจะใช้พวก ปีกไก่กับน่องไก่นะคะเพื่อนๆ แต่พอดีว่า ไทยเอาอกไก่ออกมาไว้ตั้งหลายวันแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ มัวแต่ติดภารกิจค่ะ ไทยก็เลยมาดัดแปลงเป็นเมนูนี้ทานค่ะ ทอดด้วยไฟกลางนะคะ ให้สุกเหลืองตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ สังเกตได้นะคะ ก็จะไม่กระเด็นนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไทยติดภารกิจงานราษฎร์งานหลวงนะคะเพื่อนๆ พอดีไทยกับสามีนะคะ มีกำหนดที่จะกลับ เอ่อ เมืองไทยนะคะ ประมาณวันที่สี่กรกฎาคมค่ะ ไทยก็ได้ยื่นขอวีซ่าให้สามีนะคะ รวมไปถึงการขอ ซี โอ อี เข้าประเทศไทยด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไทยจะมาอัปเดตเรื่องวีซ่าและก็เรื่อง เอ่อ การขอ ซี โอ อี การจองโรงแรมทั้งหลายแหล่มาให้เพื่อนๆทราบด้วยนะคะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเนาะ ใช้น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยขิงบดสำเร็จรูปนะคะ พริกไทยดำป่นนะคะ กระเทียมผง ผงปรุงรส เกลือ อย่างละหนึ่งช้อนชานะคะ และตามด้วยซอสพริกแบบเผ็ดของทาบาสโกนะคะเพื่อนๆ สามช้อนโต๊ะค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวให้เครื่องเข้ากันดีนะคะ จะหอมมากๆค่ะเพื่อนๆ หอมขิงมากๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยซอสของน้ำจิ้มไก่นะคะ ที่เป็นแบบแบบเผ็ดน้อยอะค่ะเพื่อนๆเนาะ หรือบางคนเขาจะเรียกเอ่อน้ำจิ้มไก่แบบหวานอะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อนๆเนาะ เอ่อไทยใช้ไป ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ก็ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ ให้เครื่องเข้ากันเลยนะคะ เพื่อนๆให้มันข้นเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้กลิ่นของพวกขิงนะคะ รสชาตินะคะ บอกเลยกลมกล่อมเผ็ดร้อนด้วยขิงนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เมื่อเพื่อนๆเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ ให้เติมไก่ที่เราทอดลงไปคลุกนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆคลุกให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้นะคะว่าตัวซอสกับไก่นะคะ ก็จะพอดีเป๊ะปังอลังการนะคะ เพื่อนๆนะ อืม หอมมากค่ะเพื่อนๆ แถมสีสวยนะคะ ดูสิคะ เข้ากันอย่างดีเลย โอ้โห อยากจะแอบชิมเลยอ่ะ อืม พลิกไปก็กลืนน้ำลายตัวเองไปนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ ฝนตกค่ะ ฝนตกฉ่ำแฉะ แบบ ไปไหนไม่ได้นะคะ บรรยากาศอึมครึมมาก บอกเลย ก่อนเสิร์ฟนะคะ ไทยแนะนำให้เพื่อนๆใช้ต้นหอมซอยเล็กน้อยนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ ดูดีดูมีราศี อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ แนะนำนะคะ ลูกหลานทานได้นะคะ ผู้ใหญ่ทานดีในวันหยุดนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ และมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ ไทยเห็นข่าวที่เมืองไทยแล้วก็ โอ้ย ใจแป้วแทนพี่น้องชาวไทยเราทุกคนนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ